สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิตซูโปรปัง by เซลเมย์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เมย์จะพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถรุ่น Xpander GT สองพันยี่สิบสอง สีเทาดำนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อันนี้เรานำส่งให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเลยนะคะ เอฟ ซี จากพี่รัตนานะคะ วันพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปส่งมอบให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมย์แต่งชุดแต่งอะไรให้กับรถคันนี้บ้างค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับรถรุ่น Xpander นี้เด่นๆนะคะของเขาก็คือในตัวในส่วนของโลโก้มิตซูและถัดมาที่ขาดไม่ได้นะคะ จะเป็นตัวอักษรคำว่า Xpander แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีโครเมียมนะคะ เพื่อให้มันตัดกับตัวสีรถและก็ให้เข้ากันกับตัวโลโก้ของมิตซูเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นขับมาไกลๆนี่รู้เลยว่าคันนี้ Xpander นะคะอ่าและในส่วนของไฟหน้านะคะ ในส่วนของไฟหน้าเดิมมันจะเป็นหลอดฮาโลเจน อันนี้เมย์ได้ทำการเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันเป็นหลอด แอล อี ดี mini lens นะคะอ่าบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ สวยมากๆนะคะ อันนี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและวิสัยทัศน์ในการขับขี่ตอนกลางคืนให้กับลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่เดินทางไกลบ่อยๆ เวลากลางคืนอะไรเงี้ยหลอด แอล อี ดี mini lens นี่ช่วยได้ดีมากนะคะ อ่าและที่สำคัญของรถคันนี้เลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะ อันนี้พี่รัตนาเลือกเป็นชุดแต่ง Sport Rider เวอร์ชันที่หนึ่งนะคะ Sport Rider เวอร์ชันหนึ่งอ่าดีไซน์ของเขาจะไม่มีไฟ daylight นะคะ ด้านข้างของเขาก็จะเหมือนรูปเขี้ยวนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้า อันนี้ก็จะก็จะมีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะอ่าแบบนี้เลย และตรง diffuser ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ อ่าเป็นช่องๆ เป็นรูอ่าเหมือนนูนๆขึ้นนะคะ เพื่อ ลู่ลมได้ดีแล้วก็ให้เรามีการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ที่ ด้านข้างว่าเราติดอะไรไปเพิ่มเพิ่มไปบ้างนะในส่วนของด้านข้างในอ่าเริ่มกันที่สเกิร์ตด้านข้างก่อนเลย จะเป็นของชุดแต่ง Sport Rider แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีลูกคลื่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดเส้นสายสีแดงแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเพื่อเพิ่มความโดดเด่น แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยอ่า ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ ในส่วนที่ทำให้รถโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนี่ก็คือตัวเบ้ามือกันรอยสีโครเมียมแบบนี้เลย ตัดกับตัวสีรถได้ดีมากๆ แล้วก็เข้ากับตัวที่เปิดประตูได้ดีมากๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ลดการเกิดริ้วรอยเวลาเราเปิดประตูนะคะ และในเรื่องของฟิล์ม ฟิล์มอันนี้เมย์แถมให้ลูกค้าจะเป็นฟิล์มเซรามิกกรองแสงอย่างดีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้ <coughs> ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้ว่าอยากได้ความเข้มอยู่ที่เท่าไหร่นะคะหกสิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อันนี้เลือกได้หมดเลยสำหรับรถคันนี้พี่รัตนาเลือกเป็นที่ หกสิบ รอบคันนะคะอ่าและในส่วนของคิ้วกันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์อันนี้อ่าจะเป็นสีดำเงานะคะตัดกับตัวรถกลมกลืนกับตัวรถได้ดีเหมือนกันขนาดสามนิ้วนะคะมีความหนาแล้วก็ความแข็งแรง แล้วก็ช่วยอ่าลด ช่วยในเรื่องของการแบบน้ำฝนหรือน้ำหยดเข้าไปข้างในเพื่อไม่ให้มันเปื้อนนะคะอ่า และตรงนี้นะคะที่ ครอบฝาน้ำมัน ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเหมือนกันอันนี้จะเป็นสีโครเมียมเด่นๆแบบนี้เลยอ่า และเรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะด้านหลังไฟท้ายจะเป็นหลอด แอล อี ดี มาอยู่แล้วนะคะมาพร้อมไฟอ่าแล้วก็อ่าสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้อยู่แล้วเนาะ ที่เมย์ติดตั้งด้านหลังให้ลูกค้าเพิ่มจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะอันนี้จะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาถอยจอดหรือว่าถอยออกจากมุมจุดอับสายตาอันนี้ก็จะมีเสียงเตือนข้างหน้าของคนขับให้นะคะอ่าและสเกิร์ตด้านหลังบอกเลยว่า เท่และก็ดูสปอร์ตไม่แพ้กันนะคะอันนี้จะเป็น Sport Rider เวอร์ชันสองนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถ manage ได้หรือว่าเลือกสไตล์ความชอบของตัวเองได้เลยว่าอยากให้มันดีไซน์รถของเราเป็นแบบไหนเมย์มีแบบให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรูปแบบมากลูกค้าเลือกได้นะคะอันนี้พี่รัตนา บอกมาว่าอยากได้ปลายท่อเหลี่ยมนะคะเมย์จัดให้เลยปลายท่อสเกิร์ตชุดนี้มาพร้อมปลายท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้สีโครเมียมตัดกับตัวสีรถได้ดีมากเหมือนกันนะคะแล้วก็มาพร้อมไฟตรงอ่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟทับทิมนะคะไม่ใช่ไฟเบรกเนาะ อ่าแล้วก็ตัดเส้นสายสีแดงแบบนี้มาให้นะคะอันนี้จะเป็นในชุดแต่งของ Sport Rider เวอร์ชันสองค่ะ ภายในที่เมย์ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มนะคะก็เมย์จะอัปเกรดขนาดจอเป็นหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะมาพร้อมหน้าจอเพดานขนาด สิบสี่ นิ้วให้กับคุณลูกค้าด้วยในส่วนของพรมของพี่รัตนาเมย์ให้เป็นพรม วี ไอ พี เลยนะคะอันนี้ก็แถมให้กับคุณลูกค้านะคะและที่สำคัญนะคะของรถคันนี้เมย์ยังอัปเกรดระบบการปลดล็อกรถให้กับลูกค้าด้วยเดิมๆการปลดล็อกรถนะคะกระจกแค่จะกางออกเฉยๆอันนี้เมย์อัปเกรดให้ด้วยการติดเสียงเข้าไปด้วยนะคะเพื่อง่ายต่อการหารถเวลาเราไปจอดรถในห้างหรือว่าจอดรถไกลๆนะคะก็จะมีเสียงดังติดๆแล้วก็ไฟหน้าแบบนี้มาให้ด้วยนะคะอ่าสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจอยากแต่งรถสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ก็สามารถเมนคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับเมย์ได้ที่ทาง inbox เพจมิตซูโปรปัง by เซลเมย์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเมย์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดโปรดีๆจากเพจมิตซูโปรปัง by เซลเมย์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ